เจอตัวแล้วโผล่ทำสิ่งนี้อยู่ ล่าสุดโป๊บ ธนวรรธน์เคลื่อนไหวแบบนี้ หลังหายเงียบไปนาน หายหน้าหายตาไปเลยสำหรับพระเอกโป๊บ ธนวรรธน์จากละครพรหมลิขิต กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโป๊บที่อายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าตัวเลยขอเฟดตัวออกจากการปลีกวิเวกมาพบปะแฟนๆสักหน่อย หลังแฟนๆพากันอวยพรวันเกิด ผ่านทางแฮชแท็ก Happy ธนวัฒน์ Day สองพันยี่สิบสาม จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆ ซึ่งโป๊บได้อวดภาพตัวเอง ถือปฏิทินปีใหม่ของตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งกายและใจในปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ